สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ หลายๆคน อาจจะกำลังทำงานอยู่ หรือบางคน เพิ่งตื่น นะครับ เพราะว่าเกมเมื่อคืน แมนยูไนเต็ด เตะดึกตีสาม นะครับ เป็นเจอบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านนะครับ ตื่นมาเห็นสกอร์อาจจะคิดว่า เชือดหมูกินนิ่ม นะครับ สกอร์ สามหนึ่ง อามัดแฮตทริก ดูเนื้อข่าวแล้วแบบ perfect แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตลอด แปดสิบ นาทีที่ยูไนเต็ดเจอเซาท์แฮมป์ตัน หืดจับนะครับ ทีนี้มีหลายเสียงก็ธรรมดา ในเมื่อฟอร์มเล่นไม่ดี ในสนามโดนเขาล่อเป้าเยอะโอนาน่าเซฟจะจ่อหลายครั้ง ก็มีเสียงบ่นว่า วนลูปหรือเปล่านะครับ อ่า เรามาแตกประเด็นก่อน อันดับแรกส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่การวนลูป แต่ มันเป็นเพราะสภาพร่างกาย โอเคว่า ยูไนเต็ด กับ เซาท์แฮมป์ตัน เนี่ยมีเกมการ อ่า เอฟ เอ คัพ รอบสามพร้อมกันวันที่ สิบสอง เตะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า เอ้ย จะมาอ้างได้ยังไง เขาก็เล่น เซาท์แฮมป์ตัน เขาก็เล่น เอฟ เอ คัพ แต่เนื้อในเนี่ยมันต่างกัน เซาท์แฮมป์ตัน เนี่ย เจอสวอนซีเล่นในบ้านนะครับ อยู่ในเซนต์แมรี่ ไม่ได้เดินทางไปไหน แล้วก็ชนะ สามศูนย์ ไม่มีการต่อเวลา หรือ วิ่งสู้ฟัดเกมยาก นะครับ ต่างกับยูไนเต็ดนะครับ เขาต้องเดินทางลงไปลอนดอนไปเจออาร์เซนอล ยูไนเต็ดกับเมืองแมนเชสเตอร์กับลอนดอนไม่ใช่ใกล้ๆนะ ไม่ใช่เดินทาง สามสิบ นาทีถึงนะครับ ใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมง นะครับ แต่นั้นการเดินทางเนี่ยส่งผล ต่อนักเตะอยู่แล้วในสภาพอากาศที่หนาว อีกอย่างหนึ่งคือเขาต้อง ไปเล่น ในเกมบิ๊กแมตช์เกมใหญ่ ในฐานะทีมเยือนกับอาร์เซนอลแล้วต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีโดยเล่น สิบ คน เจ็ดสิบ นาทีนะครับ เวลาพัก สี่ วัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้พักด้วยนะ เพราะว่าตามข่าวเนี่ย อโมริม ให้ซ้อมต่อ ซ้อมแท็กติก ยืดเส้นยืดสายต่อ เพราะฉะนั้น นักเตะ ไม่ได้หยุดพักเลย นะครับ การ มาเจอเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวานมันก็เลย เห็นได้ว่าหลายๆคน พยายามวิ่ง พยายามจะชิงจังหวะ ตรงแดนกลาง แต่เร่งไม่ขึ้น นะครับ โดยเฉพาะ อูกาเต้ มาร์ติเนสเนี่ยโดนพลิก กระจุยกระจายเลย ทีนี้อาโมรินเนี่ย สิบเอ็ด ตัวจริงเมื่อคืนเนี่ยเขาเปลี่ยน เปลี่ยนจากเกมอาร์เซนอลหลายตำแหน่งอยู่ แต่ว่าก็ยังเป็นหน้าเดิมๆที่ลงสนามอย่างเลนี่โยโรเนี่ยสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็เขาพักแม็กไกวร์เพราะว่าในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยหนักถึงขนาดที่เดินหมดสภาพออกมา แล้วก็ ใช้มันใช้เดลิกเนี่ย ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง มันทำให้ shape การยืนก็เกมรับเนี่ย อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย เพราะว่าสไตล์การเล่นของเดลิกกับแม็กไกวร์เนี่ยมัน ค่อนข้างจะแตกต่างกัน คือเดลิกเขาเป็นประเภท hardcore กว่า ก็คือ มักจะวิ่งขึ้นไปเสียบ มีโอกาสเข้าพรวดเยอะ นั่นนั่นเป็นจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยมันไม่ควรเป็นลักษณะนั้น ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันในเกมรุกเขา เขาไม่เขาไม่คมเองด้วยหลายๆจังหวะ แต่ว่าแดนกลางเขาครองบอลได้ จริงๆอ่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นทีมที่ครองบอลดีติดอันดับ ในพรีเมียร์ลีกนะเห็นแต่ว่ากองหน้าเขาไม่คม หลายๆจังหวะหลุดเดี่ยวไปยิงเนี่ยติดเซฟโอนาน่าหลายลูกมากนะครับจ่อๆเลยนะ เมื่อคืนโอนาน่าก็น่าชมอยู่ เพราะว่าเขาก็ช่วยทีมได้ ถ้าสกอร์มันเปลี่ยนเป็นสองหรือ สามศูนย์เนี่ย ผมคิดว่ายูไนเต็ด ไม่มีแรงที่จะกลับมาได้แน่นอน ส่วนลูกเสียประตู มันก็ เป็นปัญหาเดิมๆในการ mark ลูกเตะมุม จริงๆในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ทำดีมากเลยนะ แต่ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันว่าเกมนี้อาจจะละหลวม จริงๆมันเป็นลูกฉลับอูกาเต้เข้า ครับ มันเป็นจังหวะหน้าประตูแค่สองหลา ก็ มันก็ถ้าโทษก็โทษโดยรวม นะครับแต่ว่า เมื่อคืนหลังจากเสียประตูเนี่ยยูไนเต็ดก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็ยัง เล่นบอลด้วยอาการเหนื่อยๆด้วยสภาพร่างกายด้วยอะไรต่างๆนานา ทีนี้ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่การเปลี่ยนตัวเอาเซ็กเซ่ลงมาคือปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมรุกได้ เราเราทราบมาอยู่แล้วตั้งนานแล้วนะครับว่า แดนหน้ามันเก็บบอลไม่ได้โดยเฉพาะฮอยลุนเมื่อคืนเนี่ย ถือว่าถ้าเอาใครที่แย่ที่สุดในสนามผมเลือกฮอยลุนนะเพราะว่าเขาสร้างประโยชน์ให้ทีมไม่ได้เลยตลอดที่เขาเยี่ยมยืนเหยียบหญ้าอยู่ห้าสิบกว่านาทีเกือบหกสิบนาที พักบอลไม่ได้พ่ายแพ้ราบคาบกับกองหลังเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วย มันมันตอบโจทย์อะไรหลายอย่างคือถ้าฮอยลุนยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมว่าอนาคตน่าจะไม่รอดน่าจะถูกขายหรือเป็นตัวเลือก อันดับสองอันดับสาม นะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นหรือพัฒนาตรงจุดนี้ คือการหาตำแหน่งแย่ การชิงจังหวะกับกองหลังเพื่อจะเก็บบอลแย่เมื่อคืนเขาเล่นห้าสิบนาทีเนี่ยเขาสร้างจังหวะ ประโยชน์ให้ทีมแค่ครั้งเดียวกับการที่ลากไปเปิดให้กานาโชยิงแต่ยิงหลุดกรอบนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับแตกต่างกับเซเซ่ที่ลงมา สังเกตได้ว่าพอลงมาเนี่ยเกมรุกยูไนเต็ดมันดีขึ้นมันดีขึ้นตรงที่เขาเก็บบอลได้เมื่อคืนเซ็กเซ่เล่นบอลง่ายมากนะคือเขาเจอเขาพลิกจังหวะไหนก็ได้เขาพลิกเขาพลิกเลย จังหวะไหนที่เขาพลิกไม่ได้แต่เขาพังบอลแล้วก็ จ่ายต่อให้เพื่อนเล่นได้มีหลายลูกมันทำให้เกมรุกเขาลื่นไหล พอเกมรุกลื่นไหลเนี่ยเกมรับมันก็ทำงานน้อยลงนะครับนั่นนั่นคือจุด ที่ ยูไนเต็ดทำได้ดี หลังจากที่เซเซ่ลงมาเนี่ย พอเกมรุกมันเล่นได้เนี่ยสังเกตว่ายูไนเต็ดมีเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้กานาโชกับปีกในการโจมตีในในมุมของกานาโชเนี่ย ดีขึ้น ในการกระชากลากเรือแต่ก็ยังมีจังหวะที่เล่น มากไปหน่อยหลายๆครั้งนะครับมันทำให้ ทีมเสียโอกาสไปแต่โดยรวมเขาก็เล่นดีอยู่พอสมควรแตกต่างกับอามัดนะเมื่อคืนก็จริงๆแล้วก็เล่นไม่ค่อยดีหรอกนะครับหลายๆครั้งหลายๆจังหวะก็ ติดเลี้ยงติดเปิดล้นเปิดอะไรไม่ตรงจุดหลายครั้งจนกระทั่งมามาเป็นจุดเปลี่ยนที่นาทีที่ที่แปดสิบกว่าเนี่ย คือจังหวะได้ประตูเนี่ยเขาก็โซโล่เดี่ยวเหมือนเดิมนะครับยิงไปแล้วเนี่ยยิงไปทางซ้ายเนี่ยแต่มันบอลมันติดแล้วมันกระเด้งเข้าทางพอดีแล้วก็ยิงเข้าไปอันเนี้ย พอตีเสมอได้เนี่ยแรงเหวี่ยงมันมาเลยกำลังใจมันมาเต็มเพราะตอนนั้นยูไนเต็ดมันเล่นเกมบุกต่อเนื่องมานะตั้งแต่นาทีที่ เจ็ดสิบกว่าๆละ พอได้เนี่ยคืออันเนี้ย ต้องชมอโมริมนะในการเปลี่ยนตัวคือเขาเขาเขาแลกแล้วเขาคิดว่าทีมต้องการเกมลุกมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องการเกมลุกเพราะโดนนำในการเปลี่ยนอีริกเซนมาเนี่ยที่ไม่เคยได้ใช้งานเลยเนี่ย ก็หวังจังหวะคลาสของเอริกเซนนี่แหละที่จะ สร้างให้แดนกลางที่คอปปี้ไมนูหรือโอกาเต้ไม่ไม่ได้สร้างให้ก่อนหน้านี้แล้วมันก็เป็นจังหวะ one touch ของอีริกเซนจริงๆด้วยแค่ช็อตเดียวเองนะเขาลงมาเพื่อการนี้เลยเฉพาะเลยเนี่ย ตลอดที่ อยู่ในสนาม อีริกเซนช็อตเนี่ยคือ world class จริงในการในการ one touch ตักบอล ชิปให้ อามัด ที่สอดวิ่งเข้าไปในเขตโทษเนี่ย คือสุดเอื้อมอ่ะเท้าซ้ายอ่ะล้มยิงอ่ะตวัดยิงเข้าไปนำสองหนึ่งคือเกมตอนเนี้ยผมอ่าหลายๆคนมั่นใจเลยว่าไม่แพ้แน่ละเพราะว่า เกมลุกของเซาแธมป์ตันอ่ะมันมันหายไปตั้งแต่นาทีที่แปดสิบละ อ่าจนกระทั่งเนี่ยมีมาได้ลูกที่สามก็ปิดกล่องเป็นอามัด ลูกนี้ลูกเก่งเขา นะครับเพราะว่าเรื่องการไปเพสศูนย์แล้วก็ไปฉกบอลยิงเนี่ยวันนี้อ่าฤดูกาลเนี้ยอามัดทำได้สามครั้งละกับจังหวะ สามถึงสี่ ครั้งนะเกมกับสเปอร์ทีนึง แล้วก็เกมกับอ่าในยูโรป้าแล้วก็เกมนี้นะครับก็แฮตทริกไปในเวลาสิบสองนาที โดยรวม เก็บสามแต้มได้เนี่ยมันทำให้ทีม รอดพ้นโซน ไปเยอะพอสมควรนะโซนตกชั้น อ่าจริงๆไม่ได้อยากจะพูดว่ามันจะตกชั้นอะไรหรอกเพราะว่ายูไนเต็ดมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะครับก็ขึ้นมาอันดับสิบสอง ก็หายใจหายคอมากขึ้นได้เกมหน้าเจอไบรตันก็เป็นการเป็นงานที่หนักนะหลังๆโดยรวมแล้วเราสู้ไบรตันไม่ได้ด้วยระบบนะครับแต่ตอนนี้ความมั่นใจกำลังมาก็ หวังลุ้นได้เหมือนกันว่าจะชนะไบรตันได้สถานการณ์มันก็จะดีขึ้น ทีนี้มาหลังเกม อย่างที่ผมบอกถ้าใครไม่ได้ดูเกมจะคิดว่ามันง่าย แต่จริงๆใครได้ดูเกมก็อึดอัดนั่งเก่งนั่งลุ้นตอนตีสามคาบตีสี่อากาศเย็นๆนะครับ ต้องเข้าใจว่า เกม นักเตะผู้เล่นและก็เรื่องการทดสอบระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยอย่างที่อมรินทร์กล่าวอ้างไว้นะครับมาตลอด บวกกับสภาพร่างกายเนี่ย ก็เข้าใจได้ว่ารูปเกมมันต้องมาทรงนี้ นะครับ จะหวังให้เล่นดีต่อบอลเนียนๆกับสภาพร่างกายขาที่มันไม่ไปเนี่ยมันก็ยากอันนี้เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนจะจะด่าเลยก็กระไรอยู่ หลายๆจังหวะ เราสังเกตได้ว่านักเตะที่ฟิตกับไม่ฟิต จังหวะ ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นตัวตัดสิน เมื่อคืน ผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันครองเกมได้ บทได้ เพราะว่าจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ เขาเก็บได้หมด นะครับ ทางซ้าย เลนี่โยโร โดนเผา ตามความเร็วไม่ไม่ทัน
Bluetooth disconnected.
นะครับ
Now in pairing mode, waiting for connect. Bluetooth connected.
ตามความเร็วไม่ทันเลย โดนเผาตลอดหลุดตลอด ไม่มีตัวซ้อนด้วย เพราะว่าแมทไทเดลิกก็ซ้อนได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีก็ดันขึ้นไปสูง อ่า ต้องเข้าใจว่าไอ้เจ้าหนูตัวเนี้ย มันเล่นเป็นเซนเตอร์ มันไม่ได้เป็นแบ็คด้วย รูปร่างสูงโย่งขนาดเนี้ย จะไปตามความเร็ว ปีกของเซาท์แฮมป์ตันได้เนี่ย มันก็คงจะไม่ทุกจังหวะนะครับ ก็โดนโดนไปหลายดอกเหมือนกันเมื่อคืน มาร์ติเนสก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โดนนะ โดนพลิกหลอกง่ายๆหลายครั้งนะครับ นั่นคือจุดที่กองหลังเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี่ย พลาดเยอะ ทีนี้มาดูตรงแดนกลาง อูกาเต้เนี่ยโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบกว่า อามารินให้เหตุผลว่าเขาหมด หมดจริง ใครไม่ได้ดูนี่ไม่เห็นเลยนะ ว่า เนี่ยหมดหมดของแท้ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยฟิตกระจุยเลยนะ เมื่อวานวิ่งเยอะมาก แล้วก็ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ ก็ต้องเปลี่ยนออก นะครับ ทีนี้ตัวตัวเปลี่ยนตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมา จริงๆ อ่า เดอะหมุนเราเนี่ย เปลี่ยนลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กสลับกับอามัด อาโมรินให้เหตุผลว่าเขามองว่าแบ็กของ เซาท์แฮมป์ตันหมดแรง เขาเลยเอา อ่า เดอะหมุนเราเนี่ยมาสลับกับอามัดในการโจมตีแล้วมันได้ผล ทีนี้มีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่ อันเนี้ยจริงๆน่าตบนะถ้าทีไม่ชนะนี่โดนด่ากระจุยเลยนะ น่าจะเป็นกานาโชนะที่หลุดไปเปิดบอลคือระยะสองหลา มันล้มตัวแอร์ เดอะหมุนเราเนี่ยล้มตัวจะยิง แต่มันไปล้มตัวยิงแบบไปแตะคืนให้ประตูเซาท์แฮมป์ตัน มันแสดงชัดเลยว่านักเตะเป็นขาดความมั่นใจแบบเยอะนะ แต่หน้าตามันสู้อย่างเงี้ย แต่ในใจลึกๆแม่งมีปมนะเนี่ย กับการกับการลูกง่ายๆเบสิกแล้วตัวเองเป็นตัวรุกด้วยเนี่ย แล้วทำได้แย่ขนาดเนี้ย มัน มันสื่อให้เห็นหลายๆอย่าง และยูไนเต็ด ด้วยสภาสภาวะตัวรุกขนาดเนี้ย ฤดูกาลนี้น่าจะอยู่แถวๆกลางตารางถ้าไม่ได้เสริมอะไรเข้ามานะครับ เพราะว่าฝากผีฝากไข้ยาก โดยจะจะไปหวังพึ่งให้อามัดยิงทุกเกมมันก็ไม่ใช่ เดี๋ยวอีกหน่อย คู่แข่งก็จะจับทางได้แล้วก็จะละเอียดกับเขาเยอะขึ้น ไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าอามัดเล่นไม่ได้แล้วคนอื่นทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะวนลูปกลับมาสร้างผลงานไม่ดีนะเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพวกเขา ยิงประตูได้น้อยมากนะ เสียน้อยเสียเนี่ยเท่าซิตี้ เสียในหลัก ปานกลางไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยแต่ยิงประตูนี่น้อยมากเลยนะ นะครับอันนี้ปัญหามานานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งไม่รู้ว่ามกรานี้จะแก้ไหมเหลืออีกประมาณสิบ สิบสามวันถ้านับโซนยุโรปก็สิบสี่วันสำหรับตลาด ดูแล้วเขาจะเสริมไหมอันเนี้ย ก็ต้องต้องดูงบประมาณซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวดีอย่างที่ผมโพสต์ไปว่าพรีเมียร์ลีกเขา ยืนยันมาแล้วว่ายูไนเต็ด ไฟเขียว ตัวเลขบัญชีเขียวไม่ไม่ติด แดงแล้วนะครับเพราะนั้นเขาจะมีงบ มาเสริม แนวรุก มากน้อยขนาดไหนตามข่าวนะประมาณสามสิบกว่าล้านปอนด์อันนี้ไม่รวมที่จะต้องขายใครออกไปนะซึ่งดูแล้วดูจากทรงเนี่ยเงียบเงียบเงียบเกินขนาดนี้เนี่ยเผลอๆคาเซเมโร่ก็ไม่ย้าย ไม่ใช้แต่ไม่ย้ายนะครับถ้าขายคาเซเมโร่ได้สักคนหนึ่งก็โอเคนะไปซาอุซาอุเขาจะจ่ายให้ประมาณสี่สิบล้านปอนด์วงเงินนี้รวมกับงบเดิมสามสิบล้านนี่ไปสอยโอซิเมนได้เลยนะ ดังนั้นตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการหน้า ประเภทพวกโป้งปิดบัญชีแล้วเล่นกับบอลเก่ง นะครับลำพังเซ็กเซ่เล่นกับบอลเก่งแต่ว่าจังหวะยิงก็ไม่ไม่ค่อยมีเขาไม่ได้เป็นกองหน้าประเภทสไตรเกอร์ แต่เป็นพวกประเภท เก็บบอลทำทาง มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ความเปลี่ยนแปลงจริงๆ ยูไนเต็ดน่าจะรอดพ้นช่วงวิกฤตมาแล้วแหละนะครับหลังจากนี้ไปการซ้อมอะไรต่างๆนานามันจะมีมากขึ้น ทั้งเรื่องการแท็กติกแล้วก็ลักษณะนิสัยการคุมทีมของอมารินที่เขาเข้มงวด มีระเบียบวินัยและนักเตะเปิดเปิดกว้างยอมรับนะครับ อ่าก็อาจจะส่งผลดีแต่มันต้องใช้เวลา ใช้เวลาพอสมควรเลยแหละไหนจะเรื่องงบประมาณในการเสริมทีมซึ่งมกราผมว่าน่าจะต้องปล่อยผ่านนะเต็มที่ก็ยืม เพราะว่าอย่างยูไนเต็ดเพิ่งไปเอาแบ็คแบ็คซ้ายมาซึ่งเป็นเด็กก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสองปีอ่ะกว่าจะขึ้นมาได้ นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องช่วงนี้ก็ดันดาวรุ่งเข้ามาก่อนมาทดแทนกันไป ต้องสลับหมุนเวียนกันเล่นยังโชคดีที่เขาจัดการเรื่องนักเตะบาดเจ็บได้นะอาจจะเป็นเรื่องความเข้มข้นในการซ้อมหรือรูปแบบในการซ้อมที่ที่เขาอาจจะต้องศึกษากัน ละเอียดอะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเจ็บเยอะเพราะอะไรและปีนี้มันจะแก้ยังไงซึ่งตอนเนี้ย ข่าวดีมันก็มาต่อเนื่องว่าอ่าลุคชอเนี่ย จะขายไม่ขายไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย แต่ให้มันกลับมาช่วยทีมก่อนเพราะแบ็กซ้ายมันเป็นบ่อน้ำมันมโหฬารเลย เกมนี้ก็เอามาซาลาอุยมาเล่นแทนมันก็ดูแหม่งๆลองลองกลับกันนะถ้าเป็น ไอ้มาซาวีมันไปอยู่ทางขวาแทนเลนี่โยโรเนี่ย อ่าเกมเมื่อคืนมันอาจจะไม่โดนเผามากขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยหลายๆปัจจัยอ่ะอโมริมมันก็ต้องจัดทีมตามสภาพที่มีตามองค์ประกอบที่มีไปก่อน อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ถ้าที่อามารินพูดนะ คือลุคชอจะกลับมาส่วนเมสันเมาส์เนี่ยเขา เขายังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะต้องพักรักษาตัวอีกนานแค่ไหนซึ่งสื่อบอกว่าปิดเทอมแต่ อามารินบอกไม่ไม่ไม่ใช่ปิดเทอมนะครับ ก็ หวังว่ามันจะไม่มีเจ็บเพิ่มเพราะตอนนี้ทีมกำลังดีขึ้นผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วก็นักเตะฟูๆทีมอาจจะช่วยได้เยอะนะ อ่าพื้นที่ ยู ซี แอล ตัดทิ้งน่าจะไม่ได้ไปแต่ นั่นแหละให้มันอยู่แถวๆกลางตารางไปยูโรป้าไปก่อนก็ได้ถือว่าเป็นการ restart ทุกอย่าง ทั้งหมดแล้วก็ค่อยไปปรับแต่งทีมกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ไลฟ์มาประมาณยี่สิบนาทีนะฮะ อ่า จริงๆมีประเด็นเยอะเลยที่จะพูดแต่ว่ายังเบลอๆอยู่เพิ่งตื่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงค่ำๆอาจจะมีอีกนิดหน่อย มามา ไลฟ์นะครับตอนนี้เป็นช่องทาง YouTube เดี๋ยวผมจะแชร์ เข้าไปในเพจละกันใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ติดตามย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหน่อยนะครับ อ่าก็เพิ่งเริ่มทำ ช่องมีคน ถูกใจสามคนยังไม่ได้ อัดฉีดงบประมาณหรืออะไรทั้งนั้นนะครับมันเป็นช่องใหม่ จากเพจเดิมที่เคยโดนปิดไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ